ขอต้อนรับนักเรียนออนไลน์ทุกคนมาสู่เรขาคณิตเรื่องพื้นที่และปริมาตร เห็นรูป5รูปนี่ออกบ่อย ในข้อสอบ O-NET และข้อสอบสามัญ เห็นแล้วอย่าทำหน้าเพิ่งปวดขี้ อย่าเพิ่งตาย นอนกองในพื้นอย่าอย่าอย่าขอร้องทำยังไงได้มันออกง่ายจะตายฟังฉันแป๊บเดียวแกรู้เรื่องแล้ว สูตรที่ต้องจำคืออะไรแน่นอน สูตรที่ให้หาพื้นที่ อันเนี้ยที่เป็นลูกบาศก์หรือเป็นสระน้ำมันนึกง่ายๆเป็นสระน้ำอย่างเงี้ย พื้นที่คืออะไร ก็คิดด้านหน้ากับด้านหลัง ก็เอากว้างคูณยาวของเนี่ยด้านหน้าด้านหลัง กว้างคูณยาวของด้านหน้ามีด้านหลังด้วย มี2ข้างก็คูณ2ทันเปล่า บวก กว้างคูณยาวของด้านซ้ายขวา แล้วก็บนล่าง เพราะนั้นจะกว้างคูณยาวทั้งหมด3ชุด ไม่งงเนาะ บวกกันจบได้พื้นที่เลย แค่นี้เลย แค่นี้เลย มี3ชุดเพราะอะไร หน้าหลังซ้ายขวาบนล่าง ทันเนาะ ต่อมา <coughs> สูตรพื้นที่ของทรงกระบอก กระบอกมีฝาบนแล้วก็มีตูด แล้วก็มีตัวใช่ป่ะ มาดูก่อน กระบอกเนี่ยมันอธิบายได้ด้วยกระดาษ A4 สมมติไปในห้องสอบจำไม่ได้ เอาข้อสอบแบบ A4 นะ มาพับให้เป็นกระบอก อย่าไปเอาของเพื่อนนะ เดี๋ยวเขาตัดสิทธิ์แกนะ เอากระบอกเนี่ยมาแล้วพับ เนี่ยเอาข้อสอบมาพับ เห็นป่ะ นี่คือกระบอก แน่นอนนี่คือกลวย เห็นป่ะ เอ้ยนี่คือกระบอก แล้วก็อันเนี้ยฝา หน้าฝาหลัง ถามนี่รูปอะไร หาพื้นที่ วงกลมใช่ไหมพื้นที่คืออะไร พาย r กำลังสองใช่ป่ะ เลี้ยงแต่ป.6 ละ มีกี่ด้าน 2 ด้าน เพราะนั้นเอาฝาก่อนกับเอาตูดมันข้างใต้ เพราะนั้นได้2พาย r กำลังสองเพราะว่ามีบนล่างต้องคูณ2แล้วพอตัวมันล่ะ บวกกับ คือพื้นที่ง่ายๆอ่ะ แกคิดทีละชิ้นแล้วบวก หลักการคือคิดทีละชิ้นแล้วบวก ชิ้นนั้นเป็นรูปอะไรใส่สูตรนั้นแค่นี้เอง คือกระจอกมากอ่ะ คือง่ายมากอย่าเพิ่งตายนะ ต่อมาตัว พอเป็นตัวเนี่ยมันยากละ ดูนะจำด้านนี้ให้ดีนะ ด้านนี้คือสูงของกระบอก ทันปะ อีด้านเนี้ย คือวงกลม จะคลี่ออกมา คลี่ออกมานะ ฟึบคลี่ออกมาละ เอาใหม่ เอาใหม่ ม้วนกลับมา ฟึบคลี่ออกมาละ ทันไหม ม้วนกลับมา ทันปะ คลี่ออกมา จำได้ไหมตรงนี้คืออะไร สูงของกระบอกถูกไหมถ้าเราให้ความสูงเป็น h เราต้องคูณ h ทันปะ ก็คือเหมือนกว้างอ่ะ นี่เหมือนยาวอ่ะ เอาใหม่นะ ใครงง คลี่ออกมา ปึ๊บ ทันปะเพราะนั้นตรงนี้คืออะไร นี่คือกว้าง นี่คือยาว เห็นปะนี่คือกว้าง นี่คือยาว กว้างคืออันนี้ใช่ปะยาวคืออันนี้ แต่กว้างคือสูงกระบอก จบ จะยาวอ่ะ คืออะไรพอกลับไปเป็นรูปอะไรวงกลมใช่ป่ะ เพราะนั้น มันคือเส้นรอบวงนั่นเองคือ2 พาย r แล้วก็คูณ h นี่คือพื้นที่ของกระบอกหน้าตาจะแบบปวดจิตปวดใจปวดขี้นิดนึงไม่เป็นไรแต่มันง่ายถ้าเข้าใจครูไม่เคยจำสูตรเลยเว้ยเข้าใจอย่างเดียวจบ ง่ายแบบจบหนูจบค่ะครู อย่างนี้ต่อมาเป็นกลวย สูตรกลวยว่าไงก็ท่องว่า pi r l อันนี้จะพิสูจน์นานมากก็ท่องไปเลย pi r l อันนี้เข้าใจนี่เข้าใจนี่ท่องไม่เป็นไรท่องอันเดียวไม่ตายต่อมาพื้นที่อันนี้อะ จำได้ไหมหลักการหาพื้นที่คืออะไรดูเป็นชิ้นๆแล้วก็บวก ข้างล่างนี่อะไรสี่เหลี่ยมใช่ไหม สี่เหลี่ยมสูตรพื้นที่ว่าไงกว้างคูณยาวไง อีข้างๆเท่าไหร่สามเหลี่ยมก็สูตรว่าไงเศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณ สูงมันมีกี่ด้านนะ4ด้านก็คูณ4จบละได้พื้นที่ละเนี่ยของพีระมิดแค่นี้เลย ง่ายๆอย่างนี้เลย คือไม่ต้องจำเยอะอะเข้าใจก็จบอะมีอีเนี่ยแหละ ไม่งั้นมันจะพิสูจน์นาน อันนี้มันเหมือนเอา กระดาษ ของวงกลมอะมาประกบมาเย็บติดกันอะเป็นลูกบอลอันนึงอะ4อันอะคือสูตรพื้นที่วงกลมมันคือพาย r กำลังสองใช่ไหมมันเอา4อันอะมาประกบกันจะได้พื้นที่ของลูกบอล1ลูกอะเข้าใจปะ มันเป็น3มิติหมดละนี่คือสูตรพื้นที่ทั้งหมดบอกความเข้าใจไปแล้วเรียบร้อยทีนี้ มาถึงสูตรปริมาตร ปริมาตรมีหลักการว่าอะไรปริมาตรมีหลักการว่า ดูพื้นที่หน้าตัดด้านใดด้านหนึ่งแล้วคูณสูงหรือคูณลึก เข้าใจปะ ดูพื้นที่หน้าตัดด้านใดด้านหนึ่งอะสมมติดูหน้าตัดด้านนี้แกก็เอาพื้นที่ด้านนี้เป็นรูปอะไรล่ะกว้างคูณยาวใช่ไหมสี่เหลี่ยมก็กว้างคูณยาวแล้วก็คูณอะไรคูณลึกจบ ลึกก็เป็นอะคูณลึกอย่างนี้หรือบางคนชอบอย่างนี้ก็ได้เอาพื้นที่ด้านล่างดีกว่าอธิบายเข้าใจดี เอาพื้นที่ด้านล่างเนี้ยกว้างคูณยาวใช่ไหม แล้วคูณอะไรสูง จบ หาพื้นที่หน้าตัดได้แล้วคูณสูงอีกฝั่งหนึ่งจบเลย แค่นั้นเลยจริงๆไม่ต้องจำเลยอะเข้าใจก็คือจบละอีเนี่ย ปริมาตรว่าไงปริมาตรคือพื้นที่หน้าตัดข้างล่างคือหรือข้างบนก็ได้เป็น วงกลมใช่ไหมก็พาย r กำลังสองทันป่ะแล้วคูณสูงสมมุติให้สูงเป็น h เนี่ยพาย r กำลังสอง h เนี่ยคือที่มา พื้นที่หน้าตัดคูณสูงหรือคูณลึกจบหน้าตัดเป็นรูปอะไรใส่สูตรนั้นมีแค่นี้เอง กลวย1ส่วน3พาย r กำลังสอง h ก็คือ h นี่คือสูงตรงนะกลวยมันจะมีสูงเอียงเห็นปะ h นี่คือสูงตรงนะเห็นปะสูงตรงสูงตรงเหมือนกลวยมันเป็น1ใน3อ่ะ เนี่ยมันเป็น1ใน3แกจำไว้แล้วก็คูณด้วยสูงแค่เนี้ย เทคนิคใครเทคนิคมันอ่ะอันนี้ก็คือ1ส่วน3ของพื้นที่ฐานอันนี้ ถ้ามีแหลมๆอ่ะส่วนใหญ่จะ1ส่วน3ทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมกรวยก็มีแหลมๆก็1ส่วน3อีพีระมิดก็แหลมๆก็1ส่วน3ของพื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาว ฐานป่ะ แล้วคูณ <coughs> สูงตรงคือ h แค่นั้นเลย แค่นี้ก็จบละได้ปริมาตรของพีระมิดละฐาน 4 ถ้าเป็นทรงกลม4ส่วน3พาย r กำลัง3แค่นี้ก็จะได้สูตรทั้งหมดจริงๆแล้วด้วยความเข้าใจก็จะได้สูตรไปแบบทั้งเป็นเซตๆเลยทีนี้มาดูนะจะยกตัวอย่างของ อีนี่ให้ดูกรวย1อัน อันนี้ได้สูงเอียงตรงนี้เป็น L ไม่ได้สูงตรงถ้าบอกว่าหาพื้นที่ ของกรวยให้หน่อยสูตรว่าไง พาย r L R เท่าไหร่3พายค้างไว้นะ R คือ3 L คือเท่าไหร่5 5คูณ3ได้เท่าไหร่15พายก็ไปแทนค่าพายแล้วคิดเลขจบเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วคือง่ายมากเลยต่อไปหาปริมาตรวอลลุ่มเนาะ ของกรวยปริมาตรว่าไง นี่อยู่นี่1ส่วน3 R R คือ3กำลัง2 H คือสูงตรงตอนนี้ไม่รู้สูงตรงตอนนี้ไม่รู้ทำยังไงนี่ไงเป็นรูปอะไรอ่ะมันจะเกี่ยวข้องใครเสมอเลยพีทาโกรัสจ้ะ สามเหลี่ยมจ้ะมุมฉากด้วยทฤษฎีบอกฉากแน่นอนเพราะฉะนั้นตัดอีรูปนี้ออกมาโชะโชะ โชะ3ตรงนี้5ท่องพีทาโกรัสมายัง3 5ขาดใคร4เพราะนั้นสูงตรงคือ4แค่นี้เลยแล้วคูณกัน ตัดเนาะ ตัด3ไปตัวหนึ่ง3เหลือ12ก็12พายนี่คือวอลลุ่มหรือปริมาตรก็ไปคูณด้วย22ส่วน7คูณ22ส่วน7แล้วก็คิดเลขมันง่ายแบบนี้เลยอย่าลืมเอาไปใช้เกิดประโยชน์นะ